เรื่องเล่า เด็กหลังวัด ตอน เรื่องเล่า วิญญาณหลอน นางอยู่ในท่านอนคว่ำเอาศอกชันตัวขึ้นมานิดหน่อย เอียงคอ หันมาจ้องหน้าเรา แล้วยิ้มแปลกๆสวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่ผมจะเล่านี้ ส่งมาจากคุณลีน่านะครับ คุณลีน่าเล่าว่า ก่อนอื่น ขอแทนตัวเองว่าน่านะคะ ตัวน่าเองเป็นคนสงขลา แต่ไปโตอยู่ที่กรุงเทพ ย้อนไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เป็นช่วงที่กำลังจะย้ายกลับไปอยู่ใต้ คืออีกประมาณ1 สัปดาห์ จะต้องกลับแล้ว แต่ยังอยากทิ้งทวนกรุงเทพ อยากอยู่เที่ยวกรุงเทพก่อนกลับ ก็เลยขอไปอยู่ที่หอเพื่อน เพราะตอนนั้นหอหน้าเองหมดสัญญาพอดี ระหว่างที่หน้าไปอยู่กับเพื่อนนั้น 2-3 วันแรก ทุกอย่างดูปกติดี พอเข้าวันที่4ได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด วันนั้นเพื่อนหน้าบอกจะไปไหว้พระ มันชวนหน้าไปนะ ว่าจะไปด้วยกันไหม ไอ้เราก็เป็นแขกไง นับถือศาสนาอิสลาม ไม่รู้จะไปทำไม เลยขอนอนอยู่ห้องดีกว่า หน้านอนหลับไป แต่แล้วหน้าก็ตื่นมาโดยไม่รู้เวลา ว่ากี่โมงแล้ว ลืมตามาเห็นเพื่อนนอนอยู่ข้างๆหันหลังให้ ใส่เสื้อกล้ามสีชมพู เลยคิดว่า เพื่อนคงนอนเก็บแรงก่อน เพราะเพื่อนหน้าทำงานตอนกลางคืนด้วย ตอนนั้น ไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆเลยหลับต่อ พอนอนไปได้อีกแป๊บเดียว ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ เลยลืมตาขึ้นมาดู ตอนนั้นหน้านอนตะแคง หน้าก็เห็นเพื่อนของหน้านอนอยู่ข้างๆแต่คราวนี้นางอยู่ในท่านอนคว่ำ เอาศอกชันตัวขึ้นมานิดหน่อย เอียงคอ หันมาจ้องหน้าเรา แล้วยิ้มแปลกๆคือปากยิ้ม แต่ตาไม่ยิ้ม พร้อมกับหัวเราะในลำคอ เสียงนั้นหน้ายังจำได้ติดหูอยู่เลย ตอนนั้นนึกในใจว่า ไม่ใช่และ มันผิดปกติ หน้าก็หลับตาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจคือสั่นไปหมดแล้ว ลองพลิกตัวกลับมานอนหงาย แต่ไม่ลืมตานะ โอ๊ย อีห่า มันกระโดดบนที่นอน ดึงดึงเลยจ้า หน้าก็ท่องไว้ในใจว่า อย่าลืมตานะ อย่าลืมตานะ นิ่งไว้ แป๊บเดียวเสียงก็เงียบไป นึกในใจ โทรศัพท์กูอยู่ไหน อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา จะได้คว้าเลย แต่ก็จำไม่ได้ หน้าเลยต้องค่อยๆลืมตา แต่ตายังไม่ทันเปิดกว้าง ก็เห็นมันอยู่มุมห้อง มันวิ่งพุ่งมาใส่หน้าเลย เหมือนพุ่งมาใส่ตัวเรา แล้วหายวับไป หน้ากระโดดออกจากเตียง พุ่งไปที่ประตู เปิดประตูห้องแล้วออกไปข้างนอกอย่างไว ออกมานอกห้อง คือเวลาโพเพพอดี หน้าตั้งสติอยู่พักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปเอาโทรศัพท์ในห้อง ดูเวลาประมาณ 6 โมงเย็น สิ่งแรกที่ทำคือ โทรหาเพื่อน น้าถามเพื่อนว่า มึงอยู่ไหน เพื่อนตอบมาว่า กำลังจะกลับ โทษที ช้าหน่อย แวะซื้อของ น้าก็พูดต่อว่า แล้วเมื่อกี้ มึงได้แวะเข้ามาที่ห้องไหม เพื่อนตอบว่า จะแวะไปยังไง อยู่คนละฟาก พูดเหมือนอยู่ใกล้กัน น้าก็บอกเพื่อนว่ารีบกลับนะ พอน้าวางสายจากเพื่อนแล้ว ก็นั่งทบทวนว่า เมื่อเช้าเพื่อนใส่ชุดอะไร คือเอาจริงๆ มันก็ไม่ใช่เพื่อน ตั้งแต่นอนหันหลังให้แล้วสินะ แล้วทำไมเขาถึงมาหลอกเรา ในรูปแบบของเพื่อนได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งขนลุก สรุปว่า น้านั่งรอเพื่อนหน้าห้อง จนเพื่อนกลับมา พอเพื่อนกลับมา ก็รีบเล่าให้เพื่อนฟัง หลังจากนั้น น้าก็ไม่เคยอยู่ห้องเพื่อนคนเดียวอีกเลย เพื่อนไปไหน น้าไปด้วยจ้า ติดอย่างกับลูก ไม่ใช่อะไรหรอกนะ น้ากลัวผี และนี่คือเรื่องเล่าวิญญาณหลอน จากห้องเพื่อนของคุณน่า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเด็กหลังวัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ